บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ พร้อมคำอธิษฐานสัพเพทั้งสามแดนโลกธาตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อหังวันทามิตุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อหังวันทามิตุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อหังวันทามิตุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ คำอธิษฐานสัพเพทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้า นายประเสริฐ ศิริปรีชาวุฒิผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนาขอนอบน้อมและน้อมนำบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์และพระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ <coughs> โดยตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอพระบารมีอันหาที่สุดมิได้นี้ โปรดจงส่งไปให้ถึงภพภูมิต่างๆทั้งหลายในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ท่านพญายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษ วีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาคพร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ตลอดตลอดจนถึงสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ขอโปรดจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีนี้โดยทั่วทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ
บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแพร่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์ เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานนี้ด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม รับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพาน ในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอคำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคน ไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ